ตำนานผีนางตานี ก่อนรับชมคลิปขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ผีนางตานีเป็นผีผู้หญิงเช่นเดียวกับนางตะเคียนโดยนางตานีจะสิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยตานีและต้องเป็นต้นกล้วยตานีตายพรายต้นกล้วยตานีที่ออกปลีแล้วตาย นางตานีมักจะมีรูปร่างหน้าตาสวยสดหมดจดงดงามห่มสบายสีเขียวและนุ่งโจงกระเบนแบบผู้หญิงโบราณ ชอบล่อชายไปลวนลามและนางตานียังมีแรงหึงหวงที่น่ากลัวอีกด้วยครับ เพราะถ้าชายที่มีอะไรกับนางแล้วเมื่อไปมีผู้หญิงคนอื่น นางตานีก็จะตามไปหักคอผู้ชายคนนั้นทันทีครับด้วยแรงหึงหวงนั่นเองบางความเชื่อก็ว่าผู้ที่ได้นางตานีเป็นเมียนั้น มักจะมีอันเป็นไป เพราะพลังชีวิตทั้งสองฝ่ายนั้นจะถ่ายทอดซึ่งกันและกัน ดังที่โบราณได้กล่าวไว้ว่าคนอยู่ส่วนคนผีอยู่ส่วนผีคนกับผีอยู่มิได้ ผลข้างเคียงในการถ่ายทอดพลังชีวิตของฝ่ายชายนั้นจะสังเกตได้จากอาการคือซูบผอมแก้มตอบเหมือนคนอดอาหาร ชาวบ้านมักจะสังเกตอาการนั้นและรู้ทันทีว่าผู้นั้นมีเมียเป็นนางตานี ก็จะขอพระภิกษุหรือหมอผีที่มีวิชาอาคมแก่กล้าให้ทำพิธีกรรมให้คนทั้งสองแยกออกจากกัน และให้นางตานีไปสู่สุคติครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตำนานผีนางตานีหากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ